สวัสดีครับผม JOETHz ครับคลิปนี้จะมารวบรวมเกมมือถือเวอร์ชั่นดาบพิฆาตอสูรนะครับมัดรวมมาในคลิปเดียวนะครับว่ามีเวอร์ชั่นไหนบ้างนะครับมีทั้ง store แล้วก็ fan-made ด้วยนะครับและเกมหาเล่นยากเยอะมากเลยนะครับในคลิปนี้นะส่วนใต้คลิปก็มีลิงก์โหลดเช่นเดิมนะครับทุกคนนะถ้าใครชอบก็ฝากกดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับและถ้าใครอยากให้รวบรวมเกมไหนนะครับมิ้นบอกใต้คลิปได้เลยนะครับเดี๋ยวจะมากดหัวใจให้กับทุกคนนะครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยครับมาเริ่มกันที่เกมแรกครับชื่อเกมว่า Demon Slayer Fan Art ครับเกมนี้เล่นได้ทั้ง พี ซี แล้วก็มือถือเลยนะครับเราจะได้รับบทเป็นเซนอิสึนะครับเข้าป่าไปตามล่าพวกอสูรต่างๆนั่นเองครับแล้วก็ใช้กระบวนท่าที่หนึ่งปานอัศนีด้วยครับทุกคนนะโคตรโหดเลยนะแล้วก็เกมนี้ครับวิธีเล่นก็ง่ายๆนะครับวิ่งตามป่าแล้วก็หาพวกอสูรต่างๆนะครับโดยมีนกกระจิบนะครับนี่คอยบอกเรานะครับว่าไอ้พวกปีศาจพวกนั้นอยู่ที่ไหนนะครับมีทั้งเมืองแล้วก็มีป่าด้วยนะครับแต่เกมนี้จะเล่นตอนดึกนะครับนี่จะเป็นมืดๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ใช้ปานอัศนีจัดการพวกอสูรไปนั่นเองและเกมต่อไปมีชื่อว่า Demon Slayer RPG ครับสำหรับเกมนี้นะบอกได้เลยว่าถ้าสมัยก่อนนะเกมนี้ลงเครื่อง Game Boy Advance หรือว่า Game Boy Color นะบอกได้เลยว่าขายโคตรดีนะครับเพราะว่าเป็นเกมแนวแบบตะลุยนะตะลุยด่านต่างๆนะครับเราสามารถที่จะเก็บเงินนะครับแล้วก็เอาไปซื้อของอัพเลเวลเราได้ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเราตี monster เยอะๆนะครับเราก็ได้ เอ็กซ์ พี มาอัปเกรดตัวเราด้วยนะครับและเงินก็เอาไปซื้ออาวุธต่างๆมาต่อสู้ได้ด้วยนะครับและสิ่งที่เจ๋งไปมากกว่านั้นนะครับเกมนี้สามารถที่จะออกเกมแล้วก็ไปซื้อของได้ตลอดเลยนะครับพอเราเข้ามาเล่นนะครับมันก็จะสลับด่านไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าด่านในเกมนี้นะครับมีโคตรเยอะเลยนะครับนี่มันมี skill แล้วก็ stat อะไรต่างๆเยอะมากเลยนะครับทุกคนนะพอเรากดออกมาครับเราสามารถที่จะมาที่หน้าเมนูนะครับไปที่ไอ้หมูป่านะครับแล้วก็ซื้ออาวุธซื้อเกราะซื้อ item ซื้อของใส่ตัวเราด้วยนะครับนี่หลายอย่างเลยครับทุกคนนะสามารถที่จะเอาเงินที่ฟาร์มมาไปซื้อของได้เลยสำหรับเกมต่อไปนี้ต้องมีนะครับมีเกือบทุกอนิเมะเลยก็ว่าได้นะครับชื่อเกมว่า Stick Demon Shadow Fight ครับเกมนี้เป็นเกมที่มีโหลดใน store เลยครับทุกคนนะนี่เลยก็สวมบทเป็นพวกเนซึโกะนะครับนี่เซนิสึทันจิโร่ครับไปต่อสู้กับพวกอสูรต่างๆนะครับแต่ว่าเราก็ยังสามารถที่จะปลดล็อกตัวละครอื่นๆมาเล่นได้ด้วยนะครับนี่มีทั้งเสาหลักแล้วก็มีพวกข้างขึ้นด้วยครับทุกคนนะแล้วก็ปลดล็อกพวก skill ต่างๆได้ด้วยครับทุกคนนะและที่สำคัญนะเหมือนจะสามารถที่จะใส่ skin ได้ด้วยครับนี่โคตรเฟี้ยวปะล่ะแล้วก็เกมนี้คล้ายๆกับดราก้อนบอลนิดนึงนะสามารถชาร์จพลังได้ด้วยนะครับสังเกตที่ซ้ายมือสุดนะครับจะมีเหมือนชาร์จพลังแบบซูเปอร์ไซย่าได้ด้วยครับเพื่อที่จะเพิ่ม mana นี่ครับนี่เพิ่ม mana มา ใช้ท่าไม้ตายเนาะใช้ปานต่างๆได้ด้วยนั่นเองครับตอนที่ต่อสู้นะแล้วก็สามารถปะป้องครับทุกคนนะป้องกันนะ <laughs> ใช้เกราะในการป้องกันได้ด้วยครับนี่แต่ต้องมือเร็วนิดหนึ่งนะครับนี่แต่ถ้าใครเล่น อาร์ วี มาไม่น่าจะยากนะครับนี่แล้วก็ ใช้เล่นเป็นเนซึโกะครับนี่เนซึโกะก็พลังหดเอาเรื่องเหมือนกันนะครับแล้วก็เนซึโกะนี่หรือว่าตัวละครต่างๆนะครับ skill มันก็จะแตกต่างกันไปเนาะไม่ใช่ว่าแค่เปลี่ยนแค่ตัวเท่านั้นนะครับแต่ละตัวมันก็มี skill แตกต่างกันไปแล้วก็มีท่าต่างกันไปด้วยนะครับนี่ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะสำหรับเกมนี้ครับเล่นแบบเพลินๆนะครับนี่แต่ว่าก็อยากเล่นข้างขึ้นเหมือนกันเนาะแต่ราคาของไอ้ตัวข้างขึ้นค่อนข้างโหดนะน่าจะสี่ร้อยเลยนะครับแล้วก็อาจจะต้องเก็บตังค์แล้วก็เอาไปปลดล็อกตัว อื่นไปนะครับนี่โอ้โหดูดิทันจิโร่ครับใช้ปานวารีครับไม่ธรรมดาเลยทีเดียวเจียวโอ้โหแต่ตัวนี้ค่ายากเอาเรื่องนะครับนี่ถ้าใครอยากเล่นก็ลองโหลดมาเล่นดูนะครับส่วนเกมต่อไปครับเป็นเกม fan art ครับเกมนี้นะเป็นแนวแบบ ต่อสู้ครับทุกคนนะนี่ภาพสวยปะล่ะสำหรับเกมนี้ครับเกมแบบ ยก พี ซี มาใส่มือถือเลยก็ว่าได้นะครับชื่อเกมว่า Kimetsu Fight Demon Slayer ครับนี่โคตรเฟี้ยวปะล่ะชื่อเกมนี้โคตรยาวนะครับสะกดอยู่นาน <laughs> เกมนี้ก็เป็นเกมแนวแบบต่อสู้นะแต่เราจะได้รับบทเป็นทันจิโร่ครับต่อสู้กับเซนิสึนะแต่ว่าตัวเกมนี้จากที่ผมลองเล่นดูนะครับเหมือนมันจะให้เราเล่นแค่สองตัวนี้ก่อนนะครับจะมีการอัปเดตมาเรื่อยๆนะครับนี่ก็คือเกมแต่ละเกมนะที่เป็น fan art น่ะเขาจะมีการอัปเดตเวอร์ชันหนึ่งเวอร์ชันสองเวอร์ชันสามหรือว่าเวอร์ชัน สองจุดหนึ่ง สองจุดสอง สองจุดสาม เพื่อที่จะเพิ่มตัวละครเข้ามาเรื่อยๆนั่นเองครับนี่ก็ไม่ธรรมดาครับแต่ละเกมเนาะอืมนี่ก็สามารถมาเล่นดูได้นะครับแล้วก็เกมนี้เสียงโคตรมันเลยว่ะทุกคนนะก็คือเขาเอาเสียงในอนิเมะมาใส่เลยนะครับนี่พอเราสู้จบต่อสู้ได้นะครับก็จะมี slow motion เท่ๆแบบนี้เลยนะครับนี่ไม่ธรรมดาครับท่านจังหวะนี้นี่ โคตรเฟี้ยวอันนี้ก็ถือว่าเล่นได้นะแต่ว่าจะเล่นได้แค่กับเซนิสึเท่านั้นส่วนเกมต่อไปนี่อาจจะต้องบอกว่าเป็นดาบพิฆาตอสูรเวอร์ชั่นมาริโอนะแต่ว่าเกมนี้จากที่เล่นดูก็สนุกเอาเรื่องเหมือนกันนะเพราะว่ามันเล่นเหมือนมาริโอเลยนะแต่ว่าเราจะโกงนิดนึงครับทุกคนนะก็คือโดดได้หลายจังหวะนะครับนี่ก็คือถ้าเป็นอากาศปกติเราจะโดดได้สองจังหวะนะแต่ว่าถ้าเป็นพวกเป็นกำแพงเนี่ยเราโดดได้ตลอดเลยนะครับส่วนชื่อเกมก็ Super Tanjiro ครับเกมนี้ <laughs> ชื่อเกมโคตรเฟี้ยวนะและในระหว่างที่เราต่อสู้ไปด้วยหรือว่าผ่านกระโดดด่านต่างๆนะเราก็สามารถเพิ่มเลือดได้ด้วยนะครับก็คือสามารถตายได้หลายรอบนะไม่เหมือนมาริโอนะโดดไปทีเดียวตายเลยนะครับทุกคนไม่ใช่อย่างนั้นนะแล้วก็สามารถปล่อยพลังได้นะครับแต่พลังนี่มันจะจำกัดเนาะมันจะได้มาจากการต่อสู้กับพวก ตุ๊กตุ่นพวกนี้นะครับ <laughs> ไม่อยากจะเรียกปีศาจนะ <laughs> ต่อสู้กับพวกตุ๊กตุ่นพวกนี้ครับพอเราสู้กับมันได้นะครับเราก็จะได้รับพลังมาเนาะแต่ว่าเกมนี้ก็ถือว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่หินเหมือนกันนะเพราะว่ามันก็คล้ายมาริโอนะครับทุกคนนะอืมก็คือเหมือนมันตายมันก็ตายเลยนะครับแบบเรากระโดดไปแล้วตกด่านแล้วก็ตายเลยมันเป็นแบบนั้นเลยนะครับเกมนี้แต่ว่าข้อดีอย่างนึงครับเกมนี้มันสามารถกด save ได้ด้วยครับทุกคนนะไม่ธรรมดานะ ไม่ใช่ว่ากดเอ่อกดสตาร์ทแล้วก็กด save นะเราสามารถเล่นไปนะครับมันจะมีจุด checkpoint เองครับเนี่ยมันจะ save เราไว้เป็น checkpoint เนาะและทีนี้เราก็ถ้าตายนะครับระหว่างครึ่งด่านประมาณนั้นเนาะเราก็สามารถที่จะกลับมาเล่นต่อได้ครับไม่ใช่ว่าเล่นใหม่เลยนะครับนี่แต่ว่าเกมนี้ตอนกระโดดนะกะจังหวะยากเอาเรื่องเหมือนกันนะครับทุกคนนะแล้วก็มันจะมีนกแดงๆนะครับเหมือน Angry Bird นะทุกคนนะไอ้ตัวนี้นะโคตรน่ารำคาญเลยบอกเลยนะครับสู้ยากมากส่วนด่านนะเกมนี้เยอะมากครับทุกคนนะเกม เออด่านโคตรเยอะเราบอกเลยนะครับนี่เราสามารถที่จะเล่นได้แบบเพลินๆได้เรื่อยๆนะครับเกมนี้นะถ้าไม่คิดอะไรเยอะนะถ้าไม่ห่วงเรื่องกราฟิกครับทุกคน <laughs> ก็เล่นได้แบบชิลๆครับเกมนี้นี่มีเจ้าหอยทากครับเจ้าหอยทากนี้ปล่อยพลังได้นะครับแต่ผมรู้สึกเซ็งกับพวกเอ่อพวกนกเนาะมันบินมาใส่เรานะครับอืมแล้วก็อ่าไอตัวตุ๊กตุ่นนะครับเราสามารถเหยียบหัวมันได้เหมือนกับมาริโอเลยนะครับนี่แต่ว่าถ้าบางตัวมันมีหนามนะเราจะอ่า ไม่สามารถเหยียบหัวมันได้นี่เองครับเป็นประมาณนั้นไปนะครับเกมนี้ลองเล่นดูครับเผื่อชอบ และเกมสุดท้ายครับที่หามานะครับแบบคัดมาเลยนะเกมนี้จะเป็นแนวแบบ Demon Hunter ครับชื่อเกมนะแบบต่อสู้เขาเรียกว่าแนวไหนไม่รู้อะทุกคนนะลองดูแล้วกันนะครับนี่ก็คือเราจะต้องผลัก ด่านไปนะครับแบบนี้นะและในระหว่างที่เราผลักด่านไปนะครับมันจะมีจุดสีแดงนะครับพอเข้าไปตรงนั้นแหละนะครับเราก็จะต้องไปต่อสู้นะครับโดยการขีดสัญลักษณ์นะครับที่กลางจอนะครับให้ตรงนะถ้าเราขีดได้ทันเวลานะครับแล้วก็จะต่อสู้กับฝ่ายตรงข้ามได้เองครับเกมนี้ไม่รู้ว่าใครคิดนะครับก็ถือว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่ <laughs> ค่อนข้างแหวกแนวนะครับเกิดมาเพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะครับตอนแรกก็งงนะให้เราทำอะไรเนี่ยแต่กราฟิกในเกมนี้ก็ถือว่าทำได้ดีนะก็ smooth ลื่นดีครับเกมนี้นะแล้วก็เป็นแนวแบบไขปริศนาเล็กน้อยนะครับแบบ puzzle puzzle อะไรเงี้ยอืมนี่เลยแล้วก็เอามาสู้กับพวกนี้นะครับนี่แต่เสียดายนิดนึงนะ ก็คือเราเล่นไปนะมันไม่มีเปลี่ยนตัวละครนะครับเราเล่นได้แค่ทันจิโร่เท่านั้นนะครับนี่เกมนี้ก็น่าจะอยู่ใน beta อยู่นะอืมก็ยังไม่ใช่เกมเต็มครับทุกคนนะนี่แหละก็เป็นอารมณ์แบบผู้พัฒนานะครับเขาก็มาหาตังค์เนาะมาหาตังค์พอได้ทุนแล้วเขาก็จะเอาไปพัฒนาต่อเรื่อยๆนี่เองครับแต่ละเกมนะพวกนี้ที่เป็น เกมอัลฟาพวกนี้เนาะนี่ครับก็ลองเล่นดูครับเกมนี้ก็ถือว่าเกมเป็นอีกเกมหนึ่งที่น่าสนใจนี่เองครับนี่เลย <laughs> มีขวานด้วยครับทุกคนอะไรวะเนี่ยอ่ะโอเคครับก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับในส่วนคลิปหน้านะครับก็ถ้าอยากให้รวบรวมเกมไหนเนาะมิ้นบอกใต้คลิปได้นะครับเดี๋ยวจะมาทำให้เลยนะครับนี่ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสวัสดีครับผม